สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กินอีวาเจ้าเก่าวันนี้ผมมาอยู่ในเกม Blade and Soul นะฮะก็จะบอกว่าช่วงนี้นะฮะก็มีการเปิดลงทะเบียนสำหรับการเล่น closed beta ใน Server ไทยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่แปดนี้นะครับจะเป็น closed beta ใน Server ไทยตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะฮะผมก็จะทำการมาลงดันให้ดูก่อนอันนี้รู้สึกจะเป็นดันที่ เอ่อรู้สึกว่า patch ไทยยังไม่เอาเข้ามานะแต่ผมจะเอามา survey spoil ให้ดูก่อนนะว่าสู้กันมันขนาดไหนนะ อ่าผมผมลงไปนี่นะ mod เอ่อว่าเสียงภาษาญี่ปุ่นนะครับ อืม บวกเข้าไป โอเคตอนนี้ก็ช่วงรับ quest นะฮะ อ่าศัตรูมาแล้วฮะเป็นหุ่นยนต์นะฮะไม่รู้ว่าหุ่นยนต์หรือหุ่นอะไรฮะเรียกว่าหุ่นแล้วกัน นะ แต่ว่าผมก็ยัง combo ไม่ไม่แม่นเท่าไหร่ฮะผมก็ตามสัญชาตญาณในการเล่นของผมนะฮะ อืมดูฮะ skill ต่างๆผมไม่ค่อยอธิบายเท่าไหร่นะถ้าเกิดอยากให้ผมอธิบายก็บอกผมได้แล้วกันนะสำหรับสาย Force Master เอาเท่าที่ผมเข้าใจเอาที่ผมเท่าที่ผมเคยใช้แล้วกันนะใครอยากให้ผมอธิบายเบื้องต้นแล้วกันนะ ตอนนี้ก็ตีมอนไปก่อนนะฮะ อืมมันฮะมัน มอนเริ่มมีตัวใหญ่นั้นนะฮะดูเลือดนะฮะ นี่พอลอยเสร็จปุ๊บเนี่ยผมที่ผมจะใช้ combo นะคือพอศัตรูลอยเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะกดสี่นะเพื่อทำการจับศัตรูนะฮะ อันนี้เป็น barrier ในการโจมตีระยะไกลฮะป้องกันโจมตีระยะไกลฮะเมื่อศัตรูโจมตีระยะไกลผมก็จะได้เพิ่มเลือดด้วยนะฮะ อันนี้เป็นท่า combo ของผมนะวางน้ำแข็งบนที่พื้นแล้วศัตรูที่อยู่ในวงพื้นเนี่ยผมจะกด สองรัวๆเพื่อที่จะ เอ่อเป็นการปล่อย skill รัวๆนะฮะ อุ้ย อันนี้เป็นท่าป้องกันตัวเองฮะเสร็จแล้วก็สามารถฮิวด้วยนะถ้าเกิดศัตรูโจมตีเรานะฮะ นี่ผมสตันศัตรูไว้นะฮะนี่ลอยปุ๊บเสร็จปุ๊บจับ จับเสร็จปุ๊บกระแทกพื้นไปเยี่ยงเขาให้ จริงตอนจับเนี่ยสามารถถ้าเกิดเรามาเป็นปาร์ตี้เนี่ยเราสามารถจับให้เพื่อนปุ๊บเพื่อนกระทืบได้นะฮะอันนี้วางโล่ป้องกันระยะไกลเห็นไหมเห็นไหมจะป้องกันได้ไหมเออมันจะบล็อกได้ฮะแถมเราเพิ่มเลือดด้วยฮะศัตรูโจมตีมาแล้วก็เพิ่มเลือดไป อือหืออือหือ โอเคฮะ บอสตัวเป้งๆมายังเอ่ย
君がそういうのならば一つ点今あらゆることに対してではまた後で。
วิ่งไปตามหาบอสก่อนนะตรงนี้มาเข้าวาร์ปไป นี่ได้ชุดมาใหม่ฮะ แต่ก็ไม่ไม่โดนใจผมเท่าไหร่ฮะชุดสู้ชุดเก่าไม่ได้ฮะ ชุดเก่าโดนใจกว่านะฮะมันมีป๊อปแบม <laughs> ซึ่งจะบอกชุดเกมนี้ต้องบอกชุดเยอะมาก ชุดเยอะจะบอกโอ้โหอ่ะบอสมาแล้วครับ คือตรงนี้จะบอกว่าบอสก็ก็กระไรอยู่คือตรงนี้ผมจะมาช่วยคนที่โดนจับอยู่เนี่ยต้องฆ่าพวกนักปราชญ์ทั้งหมดสี่ตัวก่อนนะเนี่ยจับคอมโบเนี้ยจับปุ๊บเนี่ยเสร็จแล้วอัดกระแทกพื้นไป ฆ่าทั้งหมดสี่ตัว โจโจนี่เพิ่มเลือดนิดนึงฮะ นี่พอโจมตีมาเสียเลือดฮะเออขอเพิ่มเลือดแป๊บหนึ่งนะ อืมเหลืออีกตัวหนึ่ง มันจับเพื่อนเราอยู่ฮะ รอไปจับ อืม โอเคฮะ โอ้โหไม่ใช่เพื่อนแล้วเฮ้ย เพื่อนหน้าตาแปลกๆกันเนี่ย ไอ้ตรงไม่ยอมตีเราจิ้มแม่งอ่ะอืมโดนดึงอุ้ยอุ้ยอุ้ย อือหือโอ้ยเลือดลดเยอะนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยบล็อกได้มีบล็อกนะฮะ เนี่ยผมชอบใช้ท่านี้ฮะ จะบอกว่าเรามีสามารถมีกดหลบได้ด้วยฮะ E กับ Q นะฮะในการหลบนะฮะไม่รู้ว่าพระของใครเข้ามาจะเป็นแพทนี้มีหรือเปล่านะ เออ ถ้าหลบก็จะมี E Q แล้วก็ S S นะฮะ S S ก็คือวิ่งถอยหลังสองทีจะเป็นการถอยหลังนี่ครับผมกด Q ไปฮะเป็นการเป็นการพุ่งไปข้างหลังนะจับ
まだ使用できません。
นี่จับหมุนติ้วติ้ว อืมพุ่งมังหลังฮะกด E นะฮะ มันจะบอกเรานะว่าเฮ้ย skill หลบเนี่ยยังสามารถใช้ได้ตอนไหนนะฮะอันนี้ อันนี้ป้องกันไว้ก่อนนะฮะแข็งแช่แข็งตัวเองฮะเพิ่มเลือดและสามารถป้องกัน damage ได้ด้วยนะ อุ้ย โอ้ย โอ้โห รุนแรง อืมเอาบุกกัน เรียบร้อยครับ เราขึ้นไปหาหัวหน้าใหญ่ข้างบนนะ มีอีกตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้คือศิษย์พี่ที่หักหลังเรานะใครที่เกิดใคร ได้ดูเบื้องต้นมาแล้วฮะเรื่องเรื่องเริ่มต้นมาฮะ โอเคหลังจากเอาผมขอ spoil เพียงเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวไปดูกันที่ วิธีการสมัครนะการลงทะเบียน สำหรับคนที่เล่น closed beta ใน Server ไทยฮะโอเคไปไปดูกันดีกว่าฮะ โอเคผมมาก็มาถึงอยู่ที่หน้า survey หน้าลงทะเบียนนะฮะ closed beta นะตอนนี้เป็นชุดที่สามแล้วนะฮะจะบอกว่าโอ้โหมาหลายชุดมากนะใครที่พลาดลงนี่ขอบอกเสียดายแย่นะโอเคเริ่มแรกครับเมื่อมาถึงหน้า survey ปุ๊บเนี่ยให้เรามาทำการ login นะครับ โอเคเมื่อเรา login เข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะบอก ไอ ดี ของเราอยู่ฮะ ไอ ดี อะไรนะ username นะ username อะไรแล้วอันนี้ก็เป็นรหัส ยู ไอ ดี ของเรานะฮะอ่าเสร็จแล้วก็ให้เรากรอกอายุครับ กรอกอายุของเราเท่าไหร่อ่าผมตีไปสามสิบมาของผมสามสิบนะเสร็จแล้วก็ใส่อีเมลของเราเข้าไปครับการหน้าที่การงานของเรานะแล้วก็หน้าที่การงานของเรานะฮะก็มาดูที่นะเอาเราเลือกว่าระหว่างอะไรครับนักเรียนลูกจ้างธุรกิจอะไรเลือกอื่นๆไป กรณีอื่นๆก็เป็นบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์รายได้ต่ำต่อเดือนขั้นต่ำต่อเดือนอ่ะขั้นต่ำต่อรายได้ต่อเดือนผมก็ประมาณนี้แล้วกันฮะ ประวัติการศึกษาเราก็ติ๊กไปฮะของเราอยู่อะไรว่าไป ปกติเล่นเกมออนไลน์ที่ไหนครับที่บ้านครับอ่าเราก็ติ๊กไป จำนวนชั่วโมงเฉลี่ยในการเล่นเกมออนไลน์ต่ออาทิตย์โหต่ออาทิตย์นี่ผมเกิน ออนไลน์เหรอ ออนไลน์ต่ออาทิตย์นี่ผมว่าน่าประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ นะปัจจุบันคุณชอบเล่นเกมประเภทไหนที่สุดโปรดระบุ เอ่อชื่อเกมที่คุณชอบเล่นนะฮะแล้วก็ติ๊กไปพวก MOBA นะ MOBA อาร์ วี เอฟ พี เอส ก็ shooting อะไรก็ว่าไปครับเราติ๊กได้หมดนะฮะมันเป็นการแบบสอบถามนะฮะโอเค อ่าฮะ คุณรู้จัก Blade and Soul ได้จากที่ไหนจากเพื่อนโฆษณาทีวีนะร้านอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ฟอรัม Google Search นะสื่อโซเชียลมีเดียนะฮะโอเค แล้วคราวนี้ก็ ในกรณีนะฮะส่วนของ Blade and Soul ที่คุณคิดว่าชอบมากที่สุดนะเรียงอันดับนะหนึ่งคือหนึ่งถึงหกมากที่สุดคือหนึ่งน้อยที่สุดคือหกฮะคืออันดับแรกคุณต้องการอะไรครับคุณคุณชอบอะไรใน Blade and Soul มากที่สุดสำหรับผมนะฮะแฟชั่นนะแน่นอนฮะอันดับหนึ่งนะ อันนี้อันดับที่สอง นี่ของผมครับ นี่ครับ การต่อสู้กับ monster นะฮะ เป็นการเป็นการเป็นทีมสุดยอดนะฮะ อันดับที่สาม อืม อ่าดวล พี วี พี อ่า อันดับที่สี่อัปเกรดอาวุธนะฮะ อันดับที่ห้าเข้าร่วมการสนับสนุน clan อันดับที่หกเข้าร่วมหรือชม e-sport tournament นะ ผมไม่ค่อยได้ชมเท่าไหร่นะ คุณเคยเล่น Blade and Soul เซิร์ฟเวอร์ไหนมาก่อน ผมก็ติ๊กไปเลยฮะ เซิร์ฟเวอร์ เอ่อ เอ่อ ไต้หวัน จีน นะฮะ อ่า แล้วก็อเมริกา ว่าไป คุณยังคงเล่น Blade and Soul ในเซิร์ฟเวอร์ที่เลือกไว้หรือไม่เพราะเหตุใด คุณถึงหยุดเล่น ก็เราก็ให้เหตุผลไปว่าถ้าเกิดผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศ ต่างประเทศมัน ping น้อย มัน ping เยอะ ping เยอะกว่า แล้วก็บอกไป เซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศ ping เยอะกว่านะครับ คุณสนใจซื้อสิ่งใดมากที่สุดนะฮะ ชุดแฟชั่นสวยครับ <laughs> นะฮะ มีได้มากอื่นไหมแฟชั่นสวยพอแล้ว คุณอยากเห็นกิจกรรมขายชนิดใดเป็นพิเศษ กรณีที่เลือกได้มากกว่าสองข้อนะฮะ ก็ชุดนะสัตว์เลี้ยงใหม่ๆนะสำหรับผมนะ อ่า แพ็กเกจไอเทมที่ราคาถูกกว่ากาชาปองไม่เอานะฮะ ราคานี่ดีกว่าฮะ สองอย่างนี้ ปกติคุณเติมเชลครั้งเท่าไหร่ ผมเติมครั้งประมาณละห้าร้อยนะครับ อืม คุณจะไม่คิดจะซื้อไอเทมใดๆฮะ ดังนั้นไป โดยเฉลี่ยคุณเติมเงินเกมออนไลน์กี่บาทต่อเดือนก็ประมาณห้าร้อยถึงหนึ่งพันนะครับ ส่งผลไป คราวนี้คุณก็สามารถได้ ไอ ดี นี้นะฮะในการเล่น closed beta แล้วนะฮะ แน่นอนแค่คุณมากรอกข้อมูลต่างๆแค่นี้เองฮะ นะ อย่าลืมนะฮะ มากรอกข้อมูลนะฮะ ใน survey นะฮะ คุณก็จะได้เล่น closed beta สำหรับ Blade and Soul ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่แปดนี้นะฮะ โอเค ลิงก์การลงทะเบียนอยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ อย่าลืมดูนะจ๊ะ อยู่ใต้คลิปนะ ลิงก์ลงทะเบียนนะฮะ
助けてあげて。